สวัสดีครับ วันนี้เจอกับอาจารย์ออสนะครับ กับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกล่าสุดวันนี้เลยนะครับ ดรออสอะมิไนนะครับ ก็เป็นงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับ วิธีรับประทานง่ายมากเลยนะครับ ก็คือใช้ หนึ่งซองนะครับ เทลงไปในแก้ว แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปครึ่งแก้วก็รับประทานได้เลยนะครับสามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับ หลังอาหารนะครับครับมีเลขอย.ชัดเจนนะครับ คนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในระยะสั้นก็สามารถนำไปรับประทานได้นะครับ มีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยตัวฮิสติดีนนะฮะช่วย มีส่วนสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันการย่อยอาหารและการนอนหลับนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือไอโซลิวซีนก็คือสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มพลังงานนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวลิวซีนก็คือกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ไลซีนนะฮะช่วยดูดซึมแคลเซียมสร้างคอลลาเจนและฮอร์โมนบางชนิดนะครับเมทิโอนีนนะฮะเป็นสารตั้งต้นของการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระกลูตาไทโอนและจำเป็นต่อการเผาผลาญไขมันนะครับ ตัวที่หกก็คือฟีนิลอะลานีนนะครับเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทโดปามีนอะไรพวกนี้นะครับที่สำคัญที่อยู่ในหัวในสมองเรานะครับ ตัวที่เจ็ดทริโอนีนสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินนะครับ ตัวที่แปดทริปโตเฟนนะครับเป็นสารตั้งต้นของเซโรโทนินนะครับซึ่งเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็การนอนนะครับ แล้วก็เมลาโทนินนี่ก็จะควบคุมเรื่องของการนอนหลับได้ด้วยนะครับ อยู่ในกล่องนี้และตัวสุดท้ายตัวที่เก้าวาลีนช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อเสริมสร้างพลังงาน นะครับดรออสอะมิไนนะครับเป็นพื้นฐานของโปรตีนที่ใช้ในการสร้างกล้ามเนื้ออวัยวะฮอร์โมนและเอนไซม์จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมร่างกายหลังจากที่เรารับประทาน ซี บี ดี ไปแล้วเรานอนหลับลึก ตามด้วยอะมิไนช่วย การซ่อมแซมร่างกายได้ดีมากเกี่ยวกับสมองพลังงานและภูมิคุ้มกันเป็นตัวเสริมของดรออส ซี บี ดี นะครับการขาดกรดอะมิโนจำเป็นอาจทำให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่อนเพลียและภูมิคุ้มกันลดลงสมองทำงานผิดปกติเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่เติมเต็ม amino acid essential amino acid จำเป็น สามสิบซอง คุ้มค่าคุ้มราคาดรออสกรุ๊ปประเทศไทยจำกัดครับ